วันนี้หนุ่มมีที่ดินจังหวัดเชียงรายนะครับ ใกล้วัดร่องขุ่นมาให้ชมนะครับ ไปชมวิดีโอกันเลยครับผม
ตอนนี้ อยู่ปากซอย ของพื้นที่มาข้างนี้ มาด้านนี้ จะเป็นทางไปวัดร่องขุ่น เห็นป้ายสีน้ำเงิน เรือนรางนี่คือ ที่ลานจอดรถของวัดร่องขุ่น ตรงนี้ จะออกไปหมู่บ้านสันมณะไปทางสิงห์ปาร์คได้ เข้าในเมือง เส้นวงแหวนตะวันตก เส้นทางข้างหน้า ก็ไปสิงห์ปาร์คได้น้ำตกขุนกร นี่ผมเดินช้าๆเข้าพื้นที่ หมุนกล้องไว้นิดนึง เดินเข้าพื้นที่นะครับตอนนี้ ระยะทางจากปากซอย ประมาณ 49 ถึง 9 ธรรมดานะครับผม เข้าในพื้นที่ บ้านตรงนี้ จะเป็นหอพัก มีหอพัก เส้นทางถนนซอยนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดขายตรงนี้ได้ เราจะทำการเท ทางตรงนี้ให้ เทคอนกรีตให้ รอบๆตรงนี้ที่ว่าจะขยายตอนนี้เขากำลังหาที่อยู่ใหม่2 งานกว่าครับพื้นที่ตรงนี้ เข้าพื้นที่ นี่คือพื้นที่ ผมจะไม่เข้าไปนะครับ ให้ดูเอาไปประกอบกับส่วนของเดิม ที่ผมเคยส่งไว้ให้นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัย หอพัก สุดตรงสีเขียวๆตรงรั้วตรงนี้ก็คือสุดตรงสีเขียวตรงหลังต้นไม้หลังบ้าน มันจะมีร่องน้ำอยู่บ่ออยู่นิดนึง โอเคนะครับ คลิป2นี้ผมจะเดินออกจากพื้นที่ อันนี้ก็คือบ้านที่มีห้องให้เช่า ครับผม นี้ผมจะเดินออกจากปากซอยออกจากพื้นที่ไปปากซอย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกดตำแหน่ง กดพิกัดดูว่าเป็นถนนหมายเลขอะไร นะครับ นี้มองเห็นตรงนี้คือ ลานจอดรถวัดร่องขุ่น ตรงนั้นก็คือวัดร่องขุ่นนั่นถนนอีกเส้นหนึ่งครับ ตอนนี้ผมจะเดินจากปากซอย จากพื้นที่ที่ เพื่อจะเดินไปทางวัดร่องขุ่นนะครับผม ผมเดินฝั่งขวา นี่คือ ลานจอดรถ ของวัดร่องขุ่น นี่ครับนี่เป็นทางเข้าของลานจอดรถ นี่คือลานจอดรถสภาพปัจจุบันนี้เพราะว่าเพิ่งเปิดนักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาครับผม ตอนนี้กำลังเดินอยู่ครับ อันนี้เป็นร้านค้าที่อยู่ บริเวณลานไม้หอม มองข้างหน้าของเราก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง นี่ผมใช้เวลาเดินไม่ถึงนาที อันนี้ก็จะเป็นลานไม้หอม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดร่องขุ่นแล้วครับ นี่เป็นลานแม่หอมสถานที่ขายของฝาก ครับผมนี่ผมเดินออกมาถนนที่ เป็น เส้นวัดร่องขุ่นแล้วนะครับ ทางนี้ไปน้ำตกขุนกร ออกสิงห์ปาร์ค ออกสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ออกทะลุไปทางเชียงใหม่ได้ นี่คือวัด ถนนเส้นข้างหน้าคือถนนหมายเลข1ซูเปอร์ไฮเวย์ ซ้ายเชียงรายขวาพะเยาเข้ากรุงเทพ ตรงข้างหน้าที่เห็นเป็นอาคารสีขาวคือโชว์รูมฮอนด้า ตรงเขียวๆนี้ก็ จะมี ธนาคาร ออมสินธกส. สถานที่ขายของฝากของบริเวณวัด
นะครับ ขอให้ทุกท่านได้เดินไปในพื้นปูนซีเมนต์เท่านั้นนะฮะอย่าเข้าในสนามหญ้า นะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมคลิปแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหนุ่มมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรหนุ่มขึ้นไว้ให้ด้านบนอยู่แล้วนะครับผม ท่านที่ชอบเรื่องที่ดินหรือเรื่องรถมือสองนะครับผม หาซื้อหาขายนะครับผม ติดต่อหนุ่มมาได้เลยนะครับ เอาตอนนี้ก็คือกดติดตาม กด Subscribe นะครับผม เผื่อจะมีที่หรือรถยนต์มือสองนะครับ สัก หนึ่งรายการนะครับ ให้เพื่อนที่เป็นเนื้อคู่กันนะครับนำไปใช้นะฮะ โอเค ผมกล่าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ